เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hamztor นะครับ <laughs> ก็วันนี้เราก็มาเจอกันอีกทีก็คือตอน อัปเดต พับจี ใหม่เลยนะ คือผมไม่ได้ลงคลิปมาโคตรนานเลย <laughs> ถึง2เดือนยังวะ แต่ก็นั่นแหละครับ มันมีแบบภารกิจมีสิ่งที่ผมต้องทำนะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปไม่มีเวลามาทำคลิปให้นะครับผม ก็อัปเดตนี้ผมลองเล่นไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น map ใหม่นะ map น่าจะชื่อ Rondo มั้ง ผมลองเล่นไปประมาณ4เกมนะครับ ก็เท่าที่สัมผัสได้เลยก็คือ map นี้ lag มาก <laughs> แบบนี้โคตรจะ lag เลย โอเค โอ้โห มีคนว่ะเชื่อถึงก่อน แย่ละ ขอปืน เฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย <laughs> กูกลับมาทำคลิปทีก็เจอคนดูเจอแบบนี้คนดูเครียดเลย <laughs> ปืนเมื่อกี้มันก็หยิบได้นะเว้ยทุกคน แต่มันเอามีดขึ้นมาเฉยเลยอะไรวะเนี่ย โอ้โห
แท้แดดไอ้สัส
ไม่แน่ใจนะครับว่าคลิปนี้เสียงผมจะแปลกไหม เพราะว่าที่ผมหายไปเพราะว่าผมติดงานที่งานประจำนะครับผมติดงานประจำแล้วก็ผมได้ทำการรีโนเวทห้องของผมใหม่ ก็ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาเลยครับ จนถึงวันเนี้ยก็เกือบเสร็จแล้วเหลือแค่ย้ายของเข้าห้องนะครับผมก็เลยไม่สามารถทำคลิป ให้คนดูได้นะครับ แต่วันนี้ผมก็ พยายามหา คลิปมาให้คนดูลงนะครับ เพราะว่ามีอัปเดตใหม่ทั้งทีก็มีหลายๆคนทวงคลิปนะครับ แต่ผมไม่ได้ว่าอะไรนะก็แบบขอบคุณครับที่คอยติดตาม อะไร ไม่ต้องเล่น มีตัวลงไกลๆนะ ก็ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับสำหรับคนที่ทวงคลิปนะครับ ก็ อย่างน้อยผมก็ยังรู้นะครับ ว่ามีคนที่แบบ รอที่จะดูคลิปผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับผม ไว้หลังจากที่ผมขนของเข้าห้องเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้ว ผมก็จะ ลงอุ๊ย เพื่อนในตัวเมื่อกี้นี้แน่เลย เหมือนจะลงบนหลังคานะ โอเคเดี๋ยวผมไปเคลียร์ตัวนั้นก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ลงแถวนี้ ใช่ไหม เฮ้ย นี่ไง โอ้โห แย่ละ ไม่เอาเรื่อง โอ้ไม่มีเน็ต มาดิ อ้าว อุ้ย โอ้โห อุ้ย เอา เกือบเตก กูเกือบตาย ไอ้ปืนใหม่นั่นก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าผมใส่ก่อนหนึ่งวะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็เกือบเตก เกือบไม่ได้เล่น เมื่อกี้มีตัวยิงสไนอยู่ข้างหน้าด้วยนะ คือต้องบอกก่อนว่าแมปเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเลยเว้ย คือมันขึ้นได้หลายแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหลายตึกหลายหลังคาแล้วก็หลายชั้นมากๆ คือแบบโคตรจะงงเลย ก็เกมนี้ไม่รู้ว่าจะได้กินไก่หรือเปล่านะ แต่ผมก็จะพยายามเต็มที่นะ ผมจะเล่นออกมาให้ดีที่สุดก็อย่าว่าผมแล้วกันนะทุกคนถ้าผมไม่ได้กินไก่ สำหรับเกมแรก เอ้ยสำหรับคลิปแรกที่ลง เมื่อกี้มีคนยิงสไนมาจากทางนู้น คือต้องบอกก่อนถ้าคนดูได้ลองไปเล่นอาจจะรู้ว่าแบบ ภาพ map เนี้ยนะ map Rondo น่ะมันแปลกๆ แล้วก็ <laughs> เล่นได้หลายชั้นเกิน แบบว่าดาดฟ้าเล่นได้แทบทุกตึกเลยมั้งแต่ผมไม่ได้ลงหลายเมืองนะผมก็ลงแค่ไม่กี่เมืองเองอะแต่เท่าที่ลองเล่นดูอะคือมันน่าจะขึ้นหลังคาได้เกือบทุกตึกเลยอะแบบเล่นยากมากคือผมเล่นเกมนี้ผมเล่นแบบเนี้ยคือผมเล่นแบบนี้ไปประมาณ 3-4 เกมนะครับผมบอกเลยว่าตายยับยับ <laughs> อุ๊ย โดนติ่มนะ อ้าวนี่คนหรือบอทวะนะ น่าจะคนละมั้ง ยิงรัวขนาดนี้ไม่แน่ใจ ผมว่าน่าจะคนเฮ้ย ตรงนู้นไกลๆตัวหนึ่ง โอ้โหไกลจัด กี่เมตรวะนะ โห260 scope นี่คือซูมแทบจะไม่เห็นละ เฮ้ยพอแล้วไปดีกว่าเมื่อกี้มันมีตัวเล่น snipe นี่หว่า เดี๋ยวโดน snipe ใส่หัวไม่ได้เล่นอีกโอเคมีคนยิงข้างหน้าฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะไปแจมนะ โอเค ปะ อุ้ยโอเค ได้เวลา let's go แต่คือผมยังไม่มี scope นี่แหละประเด็นอะผมอยากได้ scope ไง map นี้ขนาด map เท่าอีรังเกียวนะครับก็คือ 8x8 นะถ้าเล่นจบอุ๊ย โอ้โหนี่ไงผมเพิ่งบอกไปว่าผมโดนติ่มตายเกือบตายอีกแล้ว เกินไปเนี่ยเห็นป่ะมันขึ้นหลังคาอีกแล้ว คือแล้วมันพอมันนิ่งอ่ะมันเล่นยากมากเลยอ่ะ มาดีหนุ่มจะยิงหลังเราเหรอ อุ้ยไฟมาด้วย อ้าวโดดแบบนี้ โดดแบบนี้ก็ตุยแค่นั้นแหละเห็นป่ะทุกคน ผมโดนเกือบโดนผมโดนเกือบ แล้วเป็นอะไรเนี่ยไม่ได้ทำคลิปนานลิ้นพัน <laughs> ผมเกือบโดนเจ๊ติ๋มยิงตายนะโอ้อะไรครับเนี่ย ข้างหน้านี่นวลเนียกันจัด โอเค ค่อยๆไต่ไปนะผมจะค่อยๆแบบว่าเกมนี้ผมอาจจะเล่นแบบว่าเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยนะทุกคนเพราะว่าโอ้โหไม่ไหวจริงคือแมปเนี้ยถ้าเดินเล่นแบบ ลิวิกที่ผมเดินใส่เดินยัดอะตายผมบอกเลยเดี๋ยวหลังคายิงเดี๋ยวชั้น2ยิงอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมด 3-4 เกมที่ผ่านมานี่คือผมตายโคตรไวเลยนะ อันนี้คืออยู่นานสุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วอุ๊ย เมื่อกี้มีคนลงน่าจะลงหลังคามั้งไอ้ตึกใหญ่เนี่ย โอ้โหจบละผมไม่รู้ด้วยว่าเขาเห็นผมหรือเปล่าตอนผมวิ่งอะเล่นยากจริงเว้ยแบบเนี้ยแล้วภาพมันก็แปลกๆนะผมไม่รู้ว่าเขาเอาแบบว่าโมเดลมาจากที่ไหนนะแต่ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ New State อะ <laughs> มันเหมือน PUBG New State เลย ข้างหน้านัวเนียจัด เนี่ยไอ้ปืนใหม่นี้ผมก็ลองเล่นมาแล้วนะผมว่ามันก็ดีนะแม็กหนึ่งก็40 นัดนะครับผมแถมลั่นเร็วด้วยไว้คลิปหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูแล้วกัน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหลุด
A few moments later.
ต่างคนต่างนิ่งว่ะ ไปดีกว่า เสียเวลานะคือผมก็ไม่อยากเดินดันก่อนอะไม่รู้มีกี่ตัวไง ข้างหน้า โอ้โห โดดกันไปจิงโจ้เลย เดี๋ยวรอดักยิง อุ๊ย เรียบ ไอ้สองตัวนั้นต้องมาแน่ทุกคน ผมต้องเปลี่ยนที่เล่นวะตรงนี้มันเล่นยากจัดเลย ไปเล่นข้างบนดีกว่า เฮ้ย โอ้โห มันเดินแล้ว มันเดินไซผมแล้ว ก็มาดิครับ มีไซก้านะน้อง ขึ้นชั้นบนดีกว่า เฮ้ย ผมว่ามันเห็นวะ ไม่เห็น ไม่เห็นก็ไม่ต้องเล่นแค่นั้นแหละ อุ้ย เข้าหัวนั้นหนึ่ง มาดิน้อง มาดิ ทำอะไร แล้วพี่ให้คมเม็ดเดียวเท่านั้นพอ อะไร อุ้ย อะไรอะ อะไรจริงๆวะ เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไร มีอะไรแปลกใหม่ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในแบบนี้อีกแล้ว ก็ถ้าใครชอบภาพแนว New State ผมว่าก็น่าจะชอบเล่นแบบนี้ แต่แบบว่าผมไม่รู้อ่ะ คือตอนที่ผมเล่นน่ะ ก็คือวันนี้เป็นวันที่2ของการอัปเดตอีเวนต์นะ คือแล้วมันกระตุกมาก กระตุกแบบเนี่ย ผมไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยที่ทุกคนดูอ่ะ ในคลิปมันจะกระตุกไหม แต่ที่ผมเล่นน่ะ มันกระตุกแบบ กระตุกเลยอ่ะ แบบเป็นภาพแบบกึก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 เลยเว้ย เล่นโคตรยากเลยตอนเนี้ย ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ให้มัน smooth เมื่อไหร่นะ หรือว่ามันจะเป็นแบบนี้จนไปจบอีเวนต์ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ แต่ถ้าแก้ได้ก็ดีนะ เพราะว่า หรือว่า iPad ผมกากวะทุกคน <laughs> iPad ผมอาจจะกากก็ได้นะ แบบว่าซื้อมานานแล้วอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้ใช้ iPad Pro ผมใช้แค่ iPad Air แต่มันก็ไม่น่าจะกระตุกขนาดนี้เปล่าวะ นี่กระตุกเกินนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ map นี้หรือว่าเป็นที่อีเวนต์นะ หรือว่าเป็นทั้งสองอย่างเลย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เมื่อกี้ผมเห็นดาเซียอยู่ข้างหน้าไว้ทุกคน ผมว่าจะไปเอาดาเซียแล้วก็ ไปหาไอ้ตัวที่ยิงปืนเมื่อกี้นะ ผมไม่ได้กลับมาทำคลิปนานก็อาจจะลิ้นพันบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยนะครับผมก็ แล้วก็สาเหตุที่ผมหายไปก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับ ก็คือ renovate ห้องแล้วก็มีงานประจำที่ต้องทำนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาคือเล่นเนี่ยมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือผมเล่นนะผมสามารถเล่นได้นะ แต่แบบเวลาตัดคลิปอ่ะมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับ ในการตัดคลิปคลิปหนึ่งนะก็แบบ 4-5 ชั่วโมงอะไรเงี้ยประมาณนี้ขั้นต่ำนะ ก็เอ้า แต่เสียหายไปไหนวะ เอ้า ผมว่าผมเห็นอยู่แถวนี้ไม่ใช่วะ เอาช่างมาเถอะ ก็เป็นว่าคลิปคลิปหนึ่งอ่ะมันใช้เวลาตัดค่อนข้างจะนานนะ แล้วก็บวกกับผม renovate ห้อง ก็เลยไม่สามารถอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูได้อะ ตัวนี้น่าจะบอทนะ จะบอท อ้าว โอ้โห ไอ้บอทมันนอน เอ้าติดอะไรอ่ะ โอ้โหตาจะบอดยิงบอทเกือบไม่น็อก ยิงเกือบแม็ก เมื่อกี้ผมจะพูด เรียนผ่านอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรวะ เรื่องอะไรนะอ๋อเรื่องคลิป ก็คือคลิปหนึ่งอ่ะมันใช้เวลาตัดค่อนข้างจะนานใช่ปะผมก็เลยอยากถามคุณดูว่าคือผมสามารถเล่น gameplay ได้นะแบบว่า เป็นเกมที่ผมเล่นเนี่ยแต่แค่ไม่มีเสียง เขาเรียกว่าอะไรอะเสียงพากย์ของผมอะเสียงที่ผมพูดเนี่ยแบบเสียงที่ผมอัดใส่ไมค์อะ คือทุกคนอยากจะดูไหมคือถ้าทุกคนอยากดูอะผมสามารถเล่นแล้วก็อัปโหลดลงให้ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้ตัดอะไรเยอะใช่ป่ะแป๊บๆมันก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบเป็นคลิปเสียงเนี่ยผมอาจจะต้องแบบตัดนานนิดนึงแต่ถ้าเป็น gameplay ก็คือผมเล่นแล้วผมก็อัปโหลดให้คนดูได้เลยไง คนดูก็จะได้มีคลิปผมดูแบบ สมมติว่าอาทิตย์หนึ่งผมลง2คลิปใช่ปะ คนดูอาจจะแบบได้ดูเป็น4คลิปก็คือคลิปที่ผมพูดแบบเนี้ย2คลิปแล้วก็คลิปที่ แบบเล่นเป็น gameplay แบบเงียบๆฟังผมเล่นอะไรดูผมเล่นแบบไปเรื่อยเงี้ย2คลิปคือถ้าทุกคน happy อยากที่จะดูแบบนั้นคือผมก็ทำให้ได้นะครับผมแต่ผมก็จะอัดเป็น gameplay เนี่ยลงให้2เกมนะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปก็คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมจะได้นำไปปรับใช้ต่อนะครับสำหรับ คนที่อยากดูคลิปของผมนะ โอ้โหมีคนเก็บไปแล้วไม่นะคือตอนนี้ผมเหมือนคนที่เพิ่งหัดเล่น พับจี เลยเว้ยทุกคนคือมันเป็นแมปใหม่แล้วผมไม่รู้เลยว่าผมจะไปเล่นตรงไหนต่อผมควรจะต้องไปเล่นตรงไหนหาคนตรงไหนคือผมไม่รู้เลยตอนนี้คนเหลือ33ใช่ปะเฮ้ยนี่ไง โอเค อย่างน้อยเราก็เจอคนแล้ว โอเค เหมือนเสียงจะอยู่ ข้างหน้า น่าโซนข้างหน้าเนินนู้นมั้งเฮ้ยเฮียมีอูฐ เขาอยู่ไกลมาก ถ้าอูฐจอดแบบนี้แสดงว่าเขาอยู่แถวนี้ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหน้อง น้อง เฮ้ย โอ้โห อูกระตุกจัดเลย <laughs> อูมันโคตรกระตุกเลยอะเล่นยากจัด โอ้โห โอ้โหทุกคน มันกระตุกมากเลยว่ะคืออันนี้เป็นที่ iPad ผมเปล่าวะหรือเป็นที่เกมคือผมไม่รู้นะว่าใครเล่นกระตุกมั่งใครเล่นกระตุกก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับผม ใคร โอ้โห <laughs> นี่มัน วินเบนซิน วินเบนซินแน่นอนครับแล้วแบบนี้จะไปไหน น่าจะขาดอีกนัดเดียวมั้ง โอ้โหไม่โดนเลย ตามดิครับ พี่จะมาปาดหน้าผมแบบนี้ไม่ได้นะครับพี่ ชอบเล่นเครื่องหรือเปล่า ชอบเล่นเครื่องหรือเปล่า ผมจะเอารถไปชนดักหน้าเขานะแล้วสลับที่นั่งยิง โดนปาดหน้าเค้กแน่เพื่อน มาดิ มาดิ เฮ้ย ก็มาดิครับโอ้ไอ้นี่มันหลายไอ้นี่มันสลับที่นั่งยิงผมก่อนเลยโหจบแล้ว โอ้ช็อตเมื่อกี้นี่โคตรเท่อะ <laughs> ต่างคนต่างสลับที่นั่งยิงโคตรเฟี้ยว โอเคเราไปหาคนต่อดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยผมอยากได้รถเปลี่ยนมากรถควันขึ้นแบบนี้ผมไม่กล้าเล่นเลย เฮ้ยได้12 คิวว่าสำหรับ map ใหม่ถือว่าไม่แย่นะแล้วก็คลิปแรกด้วย ถือว่าได้เรื่องอยู่ map นี้ค่อนข้างที่จะโล่งนะทุกคนก็คือ ถ้าไม่มีรถนะผมว่าน่าจะแบบว่ายากกว่าแบบมิลาม่าหรือว่าอีรังเกลอีกนะอีรังเกลมันยังเป็นสีเขียวใช่ไหมมันยังแบบว่าเนียนไปกับหญ้าอะไรพวกนี้ได้อะแต่ map เนี้ยมันเป็นสีน้ำตาลเว้ย <laughs> มันจะเนียนยังไงวะแล้วดูดิอย่างโล่งอะ ใครไม่มีรถคือนี่คือแบบว่าโอ้โห ชีวิตจะหาไม่จริงๆเหลือ20คน โหผมควรจะไปเล่นตรงไหนต่อวะเนี่ย แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะที่แบบว่า map มันโล่งอ่ะคือเราสามารถมองเห็นคนได้จากโคตรไกลเลยดูดิเห็นปะ เนี่ยดูดิ map โล่งๆมองเห็นไกลมาก แล้วยิ่งเล่นใน iPad ด้วยนะโอ้โหโกงจัด เมื่อผมจะต้องข้ามสะพานข้างหน้าตรงนี้นะ เดี๋ยวผมข้ามไปรอเลยดีกว่าเผื่อวงบีบขึ้นไปข้างบน สะพานนี้น่าดักเหมือนกันนะเหมือนจะเป็นสะพานเดียวเลยมั้งใช่ปะวะไม่รู้ไม่แน่ใจ โหแต่มันโล่งแบบนี้ผมว่าไม่น่าดักอ่ะคือมันโล่งเกินไปนะ หินก็ไม่มีมีแต่สะพานมีแต่หินใหญ่ตรงเนี้ยแล้วแบบ ยากยาก โหดูดิ <laughs> ดักยังไงก่อน ให้มันแล้วกันไม่ดักแล้วไปหาคนดีกว่าคนละ16คนโอ้ย15ละ เฮ้ย โอ้โห ผมว่าไม่น็อกกว่าไอ้เหี้ยมันไกลเกินอ่ะทุกคนมันแบบเล็กจิ๋วเดียวเลยอะ กี่เมตรวะหน้า อ๋อปล่อยไปเถอะผมว่าน่าจะ300เมตรบวกนะ ไกลจัด ไม่มี scope 6ถ้ามี scope 6โอ้โห389เมตร <laughs> โคตรจะไกล โอเคปล่อยเขาไปเถอะคือ เขาน่าจะตีเดียวกันกับไอตัวรถเมื่อกี้นะยิงน็อกไปก็สามไม่ได้อะ เสียกระสุนเปล่าๆด้วย กระสุนผมเหลือ135เอง โอเควงบีบแล้วเดี๋ยวไปหาที่เล่นใหม่ดีกว่าทุกคนตรงนี้เล่นไปไก่ตีนั้นก็เสียเวลานะถึงผมจะยิงเขาน็อกได้แต่ก็ผมซ้ำไม่ได้อยู่ดีอ่ะคือเพื่อนเขาก็รอ save อยู่นะมีต้อง3ตัว ตอนนี้คนก็เหลือแค่10คนแล้วด้วย เดี๋ยวผมว่าผมจะขับรถเช็คแถวๆขอบก่อนนะเพราะว่า จะได้เล่นแบบว่าหลังไม่แตก แบบนี้หาคนค่อนข้างง่ายนะไม่น่าจะมีใครมานอนเนียนอยู่กับพื้นหรอกมั้ง <laughs> โล่งซะขนาดนี้ โอเค ไม่มี เดี๋ยวมาเช็คตรงนี้ก่อน ริมน้ำ ไม่มี โอเค มี airdrop เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นทางขวามีรถคันสีฟ้าอยู่ นี่ไง มีคนนอนอยู่ข้างหน้าผม เมื่อกี้ผมเห็น เนินข้างหน้า นี่ไง โอ้โห พลาดจัดว่ะ เอ้า อ้าว ก็มาดีครับมาดี <laughs> รอดได้ไงวะ เมื่อกี้คือผมแบบถอดใจแล้วนะเว้ย คือแบบ ผมไม่น่าจะชุบตัวเองติดด้วยซ้ำอ่ะ คือเขาอาจจะแบบว่าคิดว่าผมมาหลายคนมั้ง ไอ้ฉลอดรอดเฉย โอเค ขอเก็บของหน่อยจ้า เฮ้ย บนเขาตรงข้าม ผมเห็นคนวิ่งลงมา โอ้โห หายไปไหนแล้ววะ โอ้โห ไม่ได้ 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 ขอเก็บของหน่อย ขอกระสุน โอเค มีคน เราเล่นในสโมกไปก่อนนะ เราไม่ต้องรีบ หาตัวเขาให้เจอก่อนแล้วเราค่อยเล่น น่าอยู่ข้างหน้านี่แหละ ในข้างหน้า นี่ โอ้โห ก็มาดิครับ โอเค เรามาเนียนปั๊มยาในสโมกนะ คือเขายังน็อกอยู่ ไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ไหนอะ ตอนนี้เหลือ4ตัว โอเค โอ้ โห เกมนี้เป็นเกมที่ผมอยู่นานที่สุดนะเว้ยทุกคน ปกติผมอยู่ได้แบบประมาณแบบ 4-5 นาทีผมก็ตายเลยนะ เกมนี้มันอยู่ได้อย่างนาน โอเค ผมเอาคลิปนี้ลงช่างแม่ง ไม่ได้ไกลก็ช่างมัน <laughs> โอ้ พอกันทีแบบนี้ ใครจะเล่นก็เล่น ผมไม่เล่น แล้ววงอย่างโล่งอ่ะ แล้วดูดิ วิ่งโคตรจะโล่ง เฮ้ย น่า อุ๊ย โอ้โห หลังยิง โอ้โห แบบนี้น่าจะจบจริงว่ะทุกคน โอเค พอกันทีแบบนี้
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game. A veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady.